3 Eco Car ยอดนิยม คันไหนประหยัดน้ำมันที่สุดครับ มากับคันแรกครับ กับ Honda Jazz GK ตัว RS ขุมพลังให้มาเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ครับ ขับในเมืองนะครับ อยู่ที่ 9-14 โลลิตรครับ แต่ถ้าขับนอกเมืองนะครับ 15-20 กิโลลิตรนะครับ มาคันที่ 2 ครับ ก็หนีไม่พ้นครับกับ Honda City 1.0 Turbo RS ครับ ขุมพลังให้มาเป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ ขับในเมืองนะฮะอยู่ที่ 10-13 กิโลลิตรครับ ถ้าขับนอกเมืองนะครับนะ จะอยู่ที่ 15-20 กิโลลิตรครับ มาถึงคันสุดท้ายครับ ที่ผมจะไม่พูดไม่ได้ครับ Toyota Yaris ครับ ปี 2023 ครับ ขุมพลังให้มาเป็นเครื่องยนต์ 1,200 4 สูบครับ การกินน้ำมันนะครับ ถ้าขับในเมืองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลลิตรครับ แต่ถ้าขับนอกเมืองนะครับ โอ้โห คันนี้ผมยกให้เป็น the best เลยครับ จะอยู่ที่ 23-25 กิโลลิตรเลยครับ แล้วเพื่อนๆ คิดว่าคันไหนประหยัดน้ำมันที่สุดครับ คอมเมนต์มา